รวีโรจน์เล่าเรื่อง กับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า 50 ปี
สวัสดีครับคุณผู้ฟังเรื่องเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของท้าววรจันทร์คุณท้าวนางผู้ใหญ่ผู้กำกับราชการในราชสำนักฝ่ายในครับ ตำแหน่งท้าวนางเป็นบรรดาศักดิ์สำหรับข้าราชสำนักฝ่ายในที่ถวายการรับใช้พระมหากษัตริย์พระมเหสีและพระราชวงศ์มีอำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ในสมัยรัตนโกสินทร์มีการจัดระเบียบการปกครองฝ่ายในโดยอาศัยแบบแผนสืบต่อมาจากสมัยกรุงศรีอยุธยา มีท้าววรจันทร์เป็นหัวหน้าและมีผู้ช่วยในด้านต่างๆคือผู้ช่วยว่าการพนักงาน ว่าการวิเศษ ว่าการโขลน ว่าการทั่วไป และว่าการพระคลังใน โดยในแต่ละด้านจะมีหัวหน้ากำกับบังคับบัญชาขึ้นตรงต่อท้าววรจันทร์ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติในสมัยรัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชกาลที่1เป็นต้นมา ที่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งพระพี่เลี้ยงเจ้าจอมในรัชกาลก่อนหรือบุคคลที่ทรงไว้วางพระราชหฤทัยให้ดำรงตำแหน่งอันสำคัญนี้ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ดำรงตำแหน่งก็คือเจ้าจอมมารดาวาสในรัชกาลที่4เจ้าจอมมารดาวาสผู้นี้มีนามเดิมว่าแมวเป็นบุตรของนายสมบุญมหาดเล็กในรัชกาลที่3มารดาชื่อถ้วยซึ่งต่อมาคือท้าวปฏิบัติบินททานญาติได้นำท่านเข้าไปถวายตัวในวังหลวงตั้งแต่เป็นเด็ก โดยมีเจ้าจอมนาคในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นป้าเป็นผู้ดูแลอุปการะและฝึกสอนละครให้ร่วมกับครูอีกหลายท่านเช่นเจ้าจอมมารดาแย้มในรัชกาลที่3เป็นต้น หลังจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์ เจ้าจอมนาคจึงนำท่านเข้าถวายตัวต่อสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี แต่ต่อมาไม่นานนักเจ้าจอมนาคได้ถวายบังคมขอลาออกจากราชการก็ได้ขอตัวเอาหลานออกมาด้วย แต่เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีทรงฝึกหัดข้าหลวงลำละครถวายพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านจึงขอคุณแมวจากเจ้าจอมนาคมาฝึกรำละครอีก แต่ก็เป็นเพียงช่วงสั้นๆเพราะหลังจากนั้นไม่นานสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีก็เสด็จสวรรคต เจ้าจอมนาคก็ขอพระราชทานหลานซึ่งขณะนั้นมีอายุเพียง11ปีออกจากราชการกลับไปอยู่ที่บ้านอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง โดยอ้างเหตุผลว่าท่านได้ถวายตัวหลานต่อสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีเท่านั้น เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระองค์นั้นสวรรคตแล้วจึงขอให้หลานกลับออกไปอยู่ที่บ้าน แต่ออกมาได้ไม่นานพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ก็โปรดให้ตำรวจหลวงและกรมวังไปเชิญคุณแมวกลับเข้ามารับราชการในฝ่ายในอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ก็ได้ร่วมคณะกับคณะละครของหลวงได้รำละครเป็นตัวพระรองในการแสดงละครเรื่องอีเหนา จนกระทั่งคนแสดงเป็นพระเอกไม่มีตัวท่านจึงรับบทพระเอกเป็นตัวอีเหนาในละครหลวงมาจนตลอดรัชกาล และเล่นได้ดีเยี่ยมจนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตรัสเรียกเล่นๆว่าแมวอีเหนา ในระยะนี้คงจะได้ถวายตัวเป็นเจ้าจอมในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และเปลี่ยนชื่อจากแมวเป็นวาด ทั้งยังได้เรียนภาษาอังกฤษกับแหม่มแอนนาเลียวโนเวนส์พร้อมกับพระเจ้าลูกยาเธอและพระเจ้าลูกเธอทั้งหลาย เมื่อสิ้นรัชกาลที่ 4 นั้นท่านมีสถานะเป็นเจ้าจอมมารดา ในรัชกาลที่ 5 เจ้าจอมมารดาวาดได้เลื่อนตำแหน่งเป็นท้าววรจันทร์เป็นตำแหน่งชั้นสูงของข้าราชการฝ่ายในเจ้าศรีพรหมาธิดาเจ้านครน่านขณะนั้นเป็นข้าหลวงสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี ได้กล่าวถึงท่านไว้ว่ากิตติศัพท์เขาเล่าลือว่าท่านดุมากเด็กได้ยินก็คร้ามท่านมากเขาว่าท่านจับคนใส่ตรวนได้เด็กเลยกลัวตัวสั่น ท่านขึ้นเฝ้าได้บางเวลาเหมือนกันต้องยอมรับกันในพวกเด็กว่าท่านน่าเกรงขามจริง ท่าเดินของท่านแม้แก่แล้วก็ดูออกว่าถ้าท่านเป็นสาวคงจะสวย นี่คือภาพจำของท่านในความรู้สึกของชาววังในเวลานั้น เมื่อพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โปรดให้เจ้าจอมมารดาวาดในรัชกาลที่ 4 มีบรรดาศักดิ์เป็นท้าววรจันทร์ รับอำนาจหน้าที่และสิทธิขาดในการบังคับบัญชาราชการฝ่ายในทั้งปวง ก็ด้วยทรงตระหนักถึงคุณสมบัติพิเศษและความสามารถ จึงออกพระโอษฐ์ขอให้กลับเข้ามาช่วยงานราชการฝ่ายใน แม้เจ้าจอมมารดาว่าจะทูลขัดข้องแต่ก็ทรงมีพระราชดำรัสตัดบทว่า หากขัดข้องสิ่งใดให้ทูลถามจะทรงสอนให้ ท่านจึงหมดทางจะบ่ายเบี่ยงในบันทึกความทรงจำของพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยลาภพฤทธิยากรซึ่งเป็นหลานย่าได้กล่าวถึงนิสัยคุณย่าไว้ว่าเป็นคนที่ภาษาสามัญเรียกว่าหัวโจกมีอัธยาศัยเฉียบขาด รุนแรง แต่ละคนด้วยเมตตากรุณา พยายามคุ้มครองรักษาผู้น้อยใต้บังคับบัญชาไม่ว่าในราชการหรือในครอบครัว ในระหว่างที่เป็นเจ้าจอมในรัชกาลที่ 4 เป็นคนกว้างขวางมีบริวารมาก อันนิสัยเช่นนี้ในทางดีย่อมเห็นกันอยู่แล้วแต่ในทางร้ายของการมีบริวารมากนั้นก็ใช่ว่าไม่มี ท่านเคยเล่าว่าท่านได้ให้ยกพวกบ่าวไพร่เพื่อนฝูงไปตีกันกับบริวารของเจ้าจอมอื่นๆก็มี มาถึงตอนรัชกาลที่ 5 ที่เข้าไปเป็นท้าววรจันทร์แล้วนิสัยหัวโจกดูเหมือนจะช่วยท่านได้มาก ด้วยนิสัยเช่นนี้ช่วยให้ท่านรู้เท่าถึงนัยยะของหัวโจกต่างๆที่ได้ตั้งตัวขึ้นในพระบรมมหาราชวังในครั้งนั้น ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้แสดงพระราชประสงค์ให้ท่านเข้าไปปราบปรามพวกนั้น ท่านจึงได้ทำการปกครองได้สำเร็จ ถึงแม้จะไม่ได้รับความนิยมรักใคร่ของทุกคน ก็ได้รับความไว้วางใจและความเคารพเกรงใจของคนทุกชั้นที่อยู่ในพระบรมมหาราชวัง ถึงแม้ท่านจะเป็นคนใจเร็วและทำอะไรโดยด่วน ลงมือเร็วสำเร็จเร็วก็จริง แต่ท่านก็ไม่ใคร่ทำอะไรอะไรนอกจากท่านจะได้ไตร่ตรองอะไรเห็นดีเห็นชอบแล้วด้วยตนเองจริงๆการสิ่งใดๆที่คนนั้นคนนี้มาแนะนำตักเตือนว่าควรทำอย่างนั้นควรทำอย่างนี้ ถ้าท่านไม่ได้เห็นจริงตามแล้วก็ยากที่ท่านจะอนุโลมเพียงโดยเหตุว่าใครๆเขาว่าดีว่าถูก เพราะเหตุฉะนี้จึงเกิดข้อครหาขึ้นเนืองๆว่าท่านเป็นคนดื้อ แม้ในราชการบางคราวก็เคยมีผู้กราบบังคมทูลกล่าวโทษว่าท่านมีนิสัยรุนแรงว่ายาก โดยเหตุแห่งนิสัยอันรุนแรงเช่นนี้ในชั้นต้น ท่านจึงต้องปะทะกับคนต่างๆทุกชั้น แต่ในที่สุดเมื่อทรงรู้จักนิสัยท่านดีขึ้น ก็กลายเป็นพระเมตตาทุกพระองค์ โดยเฉพาะสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า นี่แหละครับบันทึกจากหลานถึงคุณย่า แสดงให้เห็นถึงอุปนิสัยของท้าววรจันทร์ว่าท่านเป็นคนเด็ดขาด และก็มีความคิดความอ่านเป็นตัวของตัวเองอย่างรุนแรงที่สุดอย่างไร แต่ก็เป็นผลดีในการปฏิบัติราชการสนองพระเดชพระคุณนะครับ ไม่เพียงแต่ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเท่านั้น ในรัชสมัยต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ก็ทรงเมตตาท้าววรจันทร์ด้วย เนื่องจากทรงคุ้นเคยมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ในสมัยรัชกาลที่ 6 การงานในพระบรมมหาราชวังไม่ใคร่มากมายเหมือนแต่ก่อน เนื่องจากรัชกาลที่ 6 ประทับที่อื่น ไม่ได้ประทับในพระบรมมหาราชวัง ในช่วงที่รัชกาลที่ 6 สวรรคตในปี 2468 ท้าววรจันทร์ก็ยังรับราชการอยู่ แม้จะอยู่ในวัย 84 ปีแล้วก็ตาม ถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 พระองค์ก็ทรงเมตตาท้าววรจันทร์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ 2 เมื่อครั้งท้าววรจันทร์ทำบุญฉลองอายุครบ 90 ปี หน้าที่ของท้าววรจันทร์นับว่าเป็นหน้าที่ที่มีขอบเขตและอำนาจกว้างขวางยิ่งนัก ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่นี้ได้จะต้องมีคุณสมบัติคือซื่อตรงเด็ดขาด เห็นแก่ประโยชน์ราชการเหนืออื่นใด ทั้งยังต้องเป็นผู้มีบุคลิกพิเศษคือเป็นคนกว้างขวาง เป็นที่นับถือยำเกรง นิยมรักใคร่ของคนทั่วไป ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้มีอยู่อย่างครบถ้วนในตัวเจ้าจอมมารดาวาส และในส่วนข้อเสียอันเนื่องมาแต่อุปนิสัยนี้คือ ท่านเป็นคนมีความดื้อดึง ว่ายาก ไม่ยอมลงให้แก่ผู้ใดหากสิ่งนั้นไม่ถูกต้อง ซึ่งมักจะทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นอยู่เนืองๆ เนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่บังคับบัญชา ผู้ที่ฉลองพระเดชพระคุณใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัวนั้นไม่ใช่ของง่าย เพราะผู้ถูกบังคับบัญชามีโอกาสจะทูลฟ้องถึงพระองค์ได้ทุกเมื่อ เจ้าจอมมารดาวาสเมื่อรับหน้าที่ท้าววรจันทร์ก็ประสบปัญหานี้ มักมีผู้กราบบังคมทูลกล่าวโทษท่านอย่างรุนแรงอยู่เสมอ แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระอัจฉริยภาพในการปกครองคน ทรงรู้จักวิธีผ่อนสั้นผ่อนยาว อลุ้มอล่วยและตักเตือนติติงตามกาละอันควร ประกอบกับทรงรู้จักอุปนิสัยและเชื่อถือในการครองตนครองงานของเจ้าจอมมารดาวาส ดังนั้นเมื่อมีผู้ทูลฟ้องจึงมีพระราชดำรัสว่า เรื่องท้าววรจันทร์นั้นฉันขอเสียที รู้อยู่แล้วว่าไฟก็อย่าเอามือไปจี้ เขาไม่ได้เดินเหินหรือขอเข้ามา ฉันเอาเขาเข้ามาเอง หน้าที่ความรับผิดชอบของท้าววรจันทร์เป็นหน้าที่ที่ต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วนและความอดทนเป็นหลัก ประกอบกับความเฉียบขาดกล้าตัดสินใจและการมีปฏิภาณไหวพริบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า หน้าที่ที่ต้องทำเป็นประจำได้แก่การตรวจตราดูแลความเป็นอยู่ทุกสุขของข้าราชสำนักฝ่ายใน เช่นดูแลการประชวรของเจ้านาย เป็นผู้เชิญพระอาการขึ้นกราบถวายบังคมทูล และรับพระบรมราชโองการเพื่อปฏิบัติ แต่หากผู้ป่วยเป็นข้าราชสำนักทั่วไปก็จะต้องมาแจ้งแก่ท้าววรจันทร์เพื่อจะได้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งตามความเหมาะสม ดูแลความสงบและความเรียบร้อยในพระบรมมหาราชวัง ว่ากล่าวตักเตือนและลงโทษผู้กระทำผิดชำระตัดสินความในกรณีที่มีเรื่องทะเลาะวิวาท นอกจากนี้ยังทำหน้าที่อำนวยความสะดวกในการเสด็จออกนอกพระราชฐานของพระบรมวงศ์ฝ่ายใน พระมเหสีเทวี เจ้าจอมและเจ้าจอมมารดา เช่นจัดหาพาหนะ จัดผู้ติดตามได้ถูกต้องเหมาะสม ตลอดจนเป็นผู้พิจารณาจัดระเบียบการนัดหมายผู้ประสงค์เข้าเฝ้าพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายใน ทั้งเรื่องส่วนพระองค์และทั้งที่เป็นพิธีการ และเมื่อใดที่มีการแปรพระราชฐาน ท้าววรจันทร์จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบดูแลรักษาความสงบปลอดภัยในพระราชสำนักฝ่ายใน ส่วนหน้าที่ในพระราชพิธีก็ต้องมีความละเอียดถี่ถ้วนไม่ยิ่งหย่อนไปกว่างานประจำ เช่น ตระเตรียมฝึกหัดคัดเลือกกุลสตรีฝ่ายในสำหรับทำหน้าที่ต่างๆเกี่ยวกับงานพระราชพิธี เช่น เป็นนางสะ นางเชิญมยุรฉัตร นางเชิญเครื่องยศ นางรำทวนถวายตัวหน้าเกยในงานพระราชพิธีต่างๆ ในส่วนตัวของท้าววรจันทร์เองก็ต้องทำหน้าที่ต่างๆด้วยเช่นกัน เช่นเป็นผู้กล่าวถวาย12พระกำนัลในพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียร ถวายจันหมากทองคำในพระราชพิธีขึ้นพระที่นั่งอัมพรสถาน เชิญพระกุมารเสด็จออกมณฑลพระราชพิธีในพระราชพิธีสมโภชต่างๆ เป็นนางรับพระหัตถ์เจ้านายชั้นเจ้าฟ้าในพระราชพิธีโสกัน กำกับเชิญพระองค์สะใภ้หลวงไปพระราชทานแก่เจ้านายในพิธีมงคลสมรส นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เวลาออกรับพระราชอาคันตุกะและพระราชทานงานเลี้ยงใหญ่ๆเป็นต้น เจ้าจอมมารดาวาดมีประสูติการพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนพิทยราชพฤทธิธาดาต้นราชสกุลโสนกุล เรื่องส่วนตัวที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือท้าววรจันทร์มีฝีมือในการปรุงอาหารเป็นเลิศ ครั้งหนึ่งได้ถวายสำรับอาหารเป็นน้ำยาไก่และหมูหวานแก่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณพระราชวังดุสิตซึ่งทรงพอพระทัยในฝีมือการทำกับข้าวของท้าววรจันทร์มากโดยเฉพาะหมูหวาน ตรัสยกย่องว่ามีรสชาติราวกับหมูหวานที่เคยเสวยมาตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ และในเวลาต่อมาได้โปรดเกล้าพระราชทานธูปและเทียนบูชาฝีมือท้าววรจันทร์และทรงประกาศว่าหากใครผัดหมูหวานได้รสเช่นนี้อีก ก็จะพระราชทานน้ำตาลจำนวน3เท่าของลูกฟักให้เป็นรางวัล นอกจากนี้ท้าววรจันทร์ยังมีความกตัญญูต่อครูอาจารย์ด้วยอุปถัมภ์เจ้าจอมมารดาแย้มซึ่งเป็นครูละครของท่านให้ไปอยู่ที่วังปากคลองตลาดเพื่อดูแลอาจารย์ในปัจฉิมวัย และหลังจากเจ้าจอมมารดาแย้มถึงแก่กรรม ท้าววรจันทร์ก็เป็นธุระจัดแจงพิธีปลงศพให้ และจัดการมอบมรดกให้แก่หลานของเจ้าจอมมารดาแย้มด้วย ท้าววรจันทร์ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2482 สิริอายุได้ 98 ปี จัดเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวมากท่านหนึ่งทั้งประวัติของท่านเองก็มีสีสันชวนติดตามไม่น้อย ได้นำมาเล่าเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับท้าววรจันทร์ทั้งส่วนที่เป็นประวัติและก็ผลงานของท่านให้ฟัง ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจไม่น้อยนะครับรายการในวันนี้ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้คราวหน้าจะสรรหาเรื่องใดมาเล่าให้ท่านฟังอีกโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
รวีโรจน์เล่าเรื่อง กับรวีโรจน์สิงห์ลำพองสนับสนุนรายการโดยบริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัดผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า50 ปี